ทุกอย่างมักบ่ค่อยหนีจากคำเว้าผู้มีประสบการณ์ ผู้ที่เพิ่นเคยผ่านมา ก่อนผมสิลงมือปลูกทุเรียน มีคนผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อน เพิ่นเว้ากับผมว่า ต่อให้เฮาซื้อต้นกล้า มางามปานใดก็ช่าง งามส่ำกันปานใดก็ก็ตามเว้าง่ายๆพี่น้อง ต้นทุเรียนเฮาซื้อมามีความงามเสมอกัน แต่ว่าเมื่อปลูกลงดินเฮาแล้ว ต่อให้ผืนดินต่อกันหรือว่าปลูกคู่กัน ต้นทุเรียนต้นนั้น สองต้นนั้น บ่แม่นต้นนั้น สองต้นนั้น ต้นหนึ่งอยากจะงาม มันจะบ่มองต้นข้างๆเลยว่า มึงสิงามหรือบ่งามพี่น้อง ถ้าต้นใดมันสิงาม มันก็งามแบบว่าบ่เกรงใจไผ นี่ครับ ต้นทุเรียนผมซื้อมาต้นละร้อยยี่สิบบาทส่ำกัน ต้นเมื่อกี้นี่ เพิ่นอยากงามอยากใหญ่เว้าง่าย นี่ก็ซื้อมาพร้อมกัน ปลูกลงพร้อมกัน ต้นนี้ปลูกก่อนซ้ำพี่น้อง ก็ยังบ่อยากบ่ทันอยากงาม อีกต้นหนึ่งเฮ็ดให้พี่น้องเห็นนี่ เห็นบ่ นี่ เพิ่นก็แตกใบออกยอดอยู่ตลอดเวลาโดยที่บ่คิดว่าต้นข้างๆ มึงสิงามบ่หรือพร้อมสิงามไปนำกันบ่ เพิ่นบ่ได้ถามบ่ได้รอเลยครับ นี่ ต้นข้างๆ ต้นนี้ก็บ่ใช่ว่าจะงามพี่น้อง แต่ว่าก็แตกยอด แต่ว่าหั้งบ่ออกทรงพุ่ม มันเป็นเหมือนกับคนเฮานี่ล่ะพี่น้องพืชก็ดี ผู้สิใหญ่ก็ใหญ่ปุ๊บปั๊บเอาโลดใหญ่ไวๆใหญ่ท่านใส่ท่านใส่ท่านหยังบอกง่ายพ่อแม่ได้ท่านใส่ว่าน้องง่ายนี่ครับ เบิ่งเอาต้นที่จะงาม โดยที่เพิ่นบ่รอว่า เออเดี๋ยวต้นนี้ยังบ่งาม คุณสิงามบ่หรือบ่งาม บ่เลยครับ นี่เห็นบ่ต้นเพิ่นสิงามเพิ่นก็ออกยอดแทงยอดอยู่ตลอดเวลา ต้นที่บ่อยากงามบาดนี้ แถวคนละแถวแต่ว่าแผ่นดินต่อกันอยู่ ก็จังสิติล่ะพี่น้อง เฮาเห็นว่าเพิ่นบ่งาม ไปใส่ปุ๋ยหลาย กลายสภาพเป็นยอดถูก เฮ็ดจั่งใดก็บ่ฟื้น ทางเดียวคือเปลี่ยนต้นใหม่ ผมก็รอแต่เปลี่ยนต้นใหม่ ก็สงสัยสิเป็นหน้าฝนแต่ช่วงนี้ ลำพังน้ำผมก็ใช้แต่พลังงานจากแสงอาทิตย์เนาะ มันก็บ่ทันได้ว่า มีความสมดุล มีความเหมาะสมบ่ น้ำเบิ่งแหน่พี่น้อง บ่แห้ง บ่ได้ดังใจ บ่ฮู้ว่าจะได้เปลี่ยนปั๊มหรือว่าจะจั่งไหนก็รอเวลา นี่แหละครับการทำสวน เหมือนกันกับเฮาเลี้ยงลูกนั่นล่ะครับ ผู้ที่อยากใหญ่เพิ่นก็ใหญ่คือว่านะ ผู้เพิ่นบ่อยากใหญ่ ก็แคะแกนอยู่ซ้ำนั่น แต่ว่า การบำรุงดูแลต่อให้เฮาเฮ็ดส่ำกัน ต้นไหนบ่อยากใหญ่ก็บ่ใหญ่คือเพิ่นว่าอีหลีครับสำหรับทุเรียน เพิ่นก็ว่าปลูกยากแล้ว ลำบากอีหลีพี่น้องคันบ่ใส่ปุ๋ยฉีดยา เฮ็ดหยังก็สร้าง ยี่ห้อใดโฆษณาว่าดี แนวใดว่าเด่นเอามาใส่ก็คือเก่าพี่น้องคันขาดความใส่ใจครับ